โรงเรียนวัดวังหลวง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาลำพูนเขตสอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่สอง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลป่าพลู อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน เป็นโรงเรียนที่จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง โดยมีนายเป่งศรีวิชัย เป็นครูใหญ่คนแรก โดยจัดตั้งเป็นโรงเรียนชั่วคราว อาศัยใต้ถุนกุฏิวัดวังหลวง เป็นสถานที่เรียน ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ได้ย้ายมาเปิดทำการสอนในโรงเรียน ณที่ทำการปัจจุบัน ซึ่งชาวบ้านได้ร่วมกันบริจาคค่าวัสดุและแรงงานช่วยกันสร้างอาคารเรียน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โรงเรียนวัดวังหลวง ได้รับนโยบายจากสำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติ ให้ขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โรงเรียนบ้านแม่หาด ได้มาเรียนรวมตามนโยบายการจัดการศึกษาโรงเรียนขนาดเล็ก ปัจจุบัน โรงเรียนวัดวังหลวง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ให้กับนักเรียนที่อยู่ในเขตพื้นที่บริการ สี่หมู่บ้านได้แก่ หมู่ที่หนึ่ง บ้านวังหลวง หมู่ที่สอง บ้านบ่อแร่ หมู่ที่หก บ้านแม่หา และหมู่ที่สิบ บ้านดอยโตน ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คน เป็นนักเรียนระดับชั้นปฐมวัยจำนวน สิบแปด คน นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน เจ็ดสิบห้า คน และนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาจำนวน สามสิบเอ็ด คน มีจำนวนคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบแปด คน โดยมีนายนิมิตปัญญายอง เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ภายใต้วิสัยทัศน์เป็นองค์กรที่ส่งเสริมให้เยาวชน มีความรู้ควบคู่คุณธรรม มีคุณภาพและศักยภาพในการพัฒนาตนเอง ตามแนวทางอารยเกษตร มีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี และมีจิตสาธารณะ คติพจน์ของโรงเรียน วิริเยนทุกขมัจเจติ บุคคลจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร ปรัชญาของโรงเรียน ผู้มีความเพียรพยายาม ย่อมประสบความสำเร็จในชีวิต คำขวัญของโรงเรียน ใฝ่เรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียน ผู้มีความเพียร เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนอารยเกษตร สีประจำโรงเรียนคือ ม่วงขาว รางวัลความสำเร็จของสถานศึกษาในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน ได้รับพระราชกระแสชมเชย พระราชทานกำลังใจจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล รัชกาลที่สิบ ให้แก่คณะทำงาน โรงเรียนวัดวังหลวง และผู้เกี่ยวข้อง โรงเรียนแกนนำอารยเกษตร สืบสาน รักษา ต่อยอด ตามแนวพระราชดำริ เศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโคกหนองนา แห่งน้ำใจและความหวัง เมื่อวันที่ ห้า เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับคัดเลือกจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นสถานศึกษานำร่อง ตามโครงการอารยเกษตร สืบสาน รักษา ต่อยอด ตามแนวพระราชดำริ เศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง โดยได้ให้การต้อนรับพลเรือเอก ประวิตร รุจิเทพ ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการใหญ่ จิตอาสาพระราชทาน และนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมกันนี้ โรงเรียนวัดวังหลวง ยังเป็นสถานที่ฝึกอบรม พัฒนาศักยภาพผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา สู่การเสริมสร้างสมรรถนะผู้เรียน ตามโครงการอารยเกษตร สืบสาน รักษา ต่อยอด ตามแนวพระราชดำริ เศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง เครือข่ายอารยะลุ่มน้ำลี และเป็นสถานที่ศึกษาดูงานให้กับหน่วยงานและโรงเรียนต่างๆอีกมากมาย ได้รับรางวัลต้นแบบเยาวชนพลเมืองสพท ภายใต้โครงการ เยาวชนพลเมือง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในผลงานเรื่อง การจัดการขยะด้วยอารยวิถี เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน นวัตกรรมสร้างเยาวชนพลเมือง ได้รับโล่รางวัลชนะเลิศ ระดับดีเยี่ยม การประกวดกิจกรรมตามโครงการ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต กิจกรรมสร้างสำนึกพลเมือง Project Citizen ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และปีงบประมาณ สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า ในผลงานเรื่องยิงหนังสติ๊กปลูกป่า การปลูกป่าโดยไม่ต้องปลูก และคบเด็กสร้างฝาย คืนชีวิตให้กับลำห้วยวังหลวง ได้รับการประกาศการยกระดับโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน โครงการโรงเรียนสพท ระดับสองดาว ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาลำพูนเขตสอง ได้รับโล่รางวัล ระดับดีเยี่ยม ด้านการจัดการขยะอินทรีย์ การนำเสนอผลงาน การจัดการขยะมูลฝอย ตามหลัก สาม อาร์ เอส และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน ตามโครงการ สาม อาร์ เอส ภาคีเครือข่าย การจัดการขยะในชุมชนอย่างมีส่วนร่วม ได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลชมเชย จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขตสอง ประกาศโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับการรับรองผ่านการประเมินรอบที่สาม บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพ ราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลความสำเร็จของผู้บริหาร ได้รับรางวัลบุคคลผู้ปฏิบัติงานที่ทำคุณประโยชน์ทางด้านการศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาลำพูนเขตสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา เข้าร่วมการจัดทำคู่มือ การจัดทำแนวทางการดำเนินงาน โรงเรียนอารยเกษตร ภายใต้โครงการอารยเกษตร สืบสาน รักษา ต่อยอด ตามแนวพระราชดำริ เศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมกับคณะทำงานสพท รางวัลความสำเร็จของครู ได้รับรางวัลบุคคลผู้ปฏิบัติงานที่ทำคุณประโยชน์ทางด้านการศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาลำพูนเขตสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทครูผู้สอน พนักงานราชการ และครูธุรการ ได้รับรางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประเภท ครูผู้สอน ได้รับรางวัลการประเมินห้องเรียนคุณภาพ ประถมวัย ระดับดีเยี่ยม โครงการห้องเรียนคุณภาพ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาลำพูนเขตสอง ได้รับคัดเลือกเป็นผู้บริหาร ครูผู้สอน และผู้สนับสนุนกิจการลูกเสือดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทผู้สอน จากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ได้รับรางวัล ต้นแบบผู้ที่มีความสามารถเป็นเลิศด้านการศึกษา และการสนับสนุนการศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาลำพูนเขตสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านครูผู้สอน ได้รับรางวัล ครูดีศรีบ้านโฮ่ง เนื่องในวันครู ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสมาคมวิชาชีพครู อำเภอบ้านโฮ่ง รางวัลความสำเร็จของนักเรียน ได้รับรางวัลลูกเสือ เนตรนารีดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันจัดสวนถาดแบบชื้น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันจัดสวนถาดแบบแห้ง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก รางวัลระดับเหรียญเงิน การแข่งขันกวีเยาวชนคนรุ่นใหม่ กาบยานีสิบเอ็ด หก บท ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และรางวัลเข้าร่วมการแข่งขันคณิตคิดเร็ว ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดน่าน นอกจากผลงานที่กล่าวมาข้างต้น โรงเรียนวัดวังหลวง ยังคงมุ่งมั่นที่จะจัดการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมและพัฒนานักเรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม เป็นคนเก่ง คนดีและมีความสุข มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีความรู้และทักษะด้านสัมมาชีพ ตามแนวทางอารยเกษตร และตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียน เพื่อให้เกิดผลในการพัฒนาอย่างยั่งยืนสืบไป